สวัสดีค่ะ วันนี้คงจะเป็นคลิปการสอนครั้งสุดท้ายของภาคเรียนนี้นะคะ เออครูขอให้นักศึกษาแจ้งมาว่าต้องการที่จะให้เฉลยข้อใด ปรากฏว่าเมื่อเช้าลายใสสะอาดมากนะคะ ครูก็เลยตัดสินใจ เอ่อ เอาในเอาในบทที่สิบก่อน บทที่สิบนี่จะ เอ่อเฉลยให้ดูสักสองข้อ นะคะเท่านั้นพอให้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องงบกระแสเงินสดคือจะย้ำเรื่องงบกระแสเงินสดให้ฟังพร้อมกันนั้นจะมีคลิปเฉลยแบบฝึกหัดข้อที่ห้าให้ดูด้วย สำหรับงบกระแสเงินสดนะคะ อ่ะคราวนี้เราเริ่มดูกันนะคะใน ข้อที่ ข้อสองนะคะ คือที่ครูบอกเอาไว้ว่าในบทนี้สิ่งที่ครูอยากจะเน้นก็คือเรื่องของการจ่ายหุ้นปันผล เนื่องจากว่าการจ่ายเงินปันผลเป็นเงินสดนั้น แล้วบอกบอกเลยนะคะตั้งแต่บทที่ บทที่เก้าเนี่ยค่ะจริงๆมันก็มีพำแพรมมาตั้งแต่บทที่แปดพอบทที่เก้าเนี่ยนะคะเริ่มเยอะขึ้น นะคะเริ่มเยอะขึ้น ต้องย้ำนิดนึงว่าการจ่ายเงินปันผลเนี่ยคุณเน้นอยู่สองอย่างคือจ่ายเงินปันผลเป็นเงินสดกับจ่ายเงินปันผลเป็นหุ้น หลักนะคะก็คือจ่ายตรงนี้ อื่นนั้น เเราก็รู้เอาไว้นะคะก็รู้เอาไว้ว่าต้องทำอย่างไรแต่ว่าก็ต้องบอกเอาไว้ว่า ก็ ไม่ อัพกันตรงๆไม่ออกข้อสอบที่ออกข้อสอบก็คือจ่ายเงินปันผลเป็นเงินสด กับจ่ายเป็นหุ้นปันผลอ่ะข้อสองนะคะพร้อมแล้วเนาะ บริษัทสากลพันธุรกิจจำกัดมีหุ้นสามัญที่ออกจำหน่ายแล้ว หนึ่งหมื่น หุ้นมูลค่าหุ้นละหนึ่งร้อยบาท วันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกหนึ่งบริษัทประกาศจ่ายหุ้นปันผลในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นเดิมที่นำออกจำหน่ายแล้วมูลค่ายุติธรรมของหุ้นสามัญณวันนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาท คือวันนั้นที่บอกไปนะคะก็คือบอกว่าการจ่ายหุ้นปันผลน่ะมันอยู่ที่ว่ามากหรือจำนวนน้อยถ้าสมมุติว่าจำนวนน้อยเราก็จะสามารถใช้มูลค่ายุติธรรมได้นะคะถ้าเป็นจำนวนน้อยเราก็สามารถใช้มูลค่ายุติธรรม ข้อนี้นะคะเราก็จะ เอ่อข้อสองเนาะอ่ะ ข้อสองในรายการแรกนี้เลยนะคะคือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบมกราคมนะคะ ก็สองห้าหกหนึ่ง มกราคมวันที่ยี่สิบ แล้วก็เดบิตกำไรสะสม เครดิต หุ้นสามัญปันผล ให้สังเกตนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะจ่ายเงินปันผลเป็นหุ้นเราจะใช้ชื่อหุ้นมันขึ้นมาก่อนหุ้นสามัญปันผลค้างจ่าย บัญชีนี้เช่นเดียวกันกับหุ้นสามัญนะคะก็คือเราต้องใช้ เอ่อ เรียกว่าเวลาเรา ตามมูลค่า ตรงนี้เราก็คำนวณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น ก็ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งพัน หุ้นหมายความว่าเราจะจ่ายหุ้นปันผล หนึ่งพัน หุ้น จ่ายหุ้นปันผล หนึ่งพัน หุ้นสำหรับบัญชีหุ้นปันผลค้างจ่ายนี้นะคะ หุ้นสามัญปันผลค้างจ่ายต้องบันทึกในราคาตามมูลค่าก็คือ หนึ่งร้อยบาทนะคะเพราะนั้นตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งแสน นะคะ แล้ว เอ่อ มันเป็นจำนวนน้อยนะคะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใช้มูลค่ายุติธรรมของหุ้นมันดังนั้นจึงมีส่วนเกิน มูลค่า หุ้นสามัญก็คือเท่ากับ หนึ่งพัน หุ้น ในราคาหุ้นละ ยี่สิบ บาท เท่ากับ สองหมื่น นะ หรือเราโอนกำไรสะสมมาออกมาก็เท่ากับทวนอีกครั้งนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น หุ้นที่ออกไปแล้วนะคะก็คือเท่ากับ หนึ่งพัน หุ้นในราคาตามมูลค่ายุติธรรมคือหุ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทวันนั้นก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทอันนี้คือรายการณวันประกาศจ่ายณวันประกาศจ่าย นะคะ พอกุมภาพันธ์ พอกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบนะคะบริษัทออกหุ้นปันผลให้กับผู้ถือหุ้นโดยโดยออกหุ้นสามัญรวมแปดร้อยหุ้นส่วนที่เหลืออีกสองร้อยหุ้นออกเป็นสิทธิ์รับหุ้นปันผลไม่เต็มหุ้น นะคะแล้วก็กำหนดให้มารับภายในวันที่ยี่สิบมีนาคม อ่ะดังนั้นนะคะ กุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบ เราก็จะโอนบัญชีหุ้นสามัญปันผลค้างจ่ายออกเพราะเป็นวันที่ เอาละให้หุ้นแล้วนะ ก็เดบิตหุ้นสามัญ ปันผล ค้างจ่าย นะคะเอาออกเลยนะคะ เพราะเราจ่ายเป็นอะไรเราออกหุ้นสามัญให้แปดร้อยหุ้น ออกหุ้นสามัญแปดร้อยก็ในราคามูลค่าหุ้นละหนึ่งร้อยเท่ากับ แปดหมื่น นะ ส่วนที่เหลืออีกสองร้อยหุ้น ส่วนที่เหลืออีกสองร้อยหุ้นออกเป็นบัญชี ใบแสดงสิทธิ์ นะคะใบแสดงสิทธิ์รับหุ้นปันผล ใบแสดงสิทธิ์รับหุ้นปันผล นะคะเท่ากับ สองหมื่น เท่ากับ สองหมื่น นะคะอันนี้ คือตอนใบใบแสดงสิทธิ์นี้นะคะคราวนี้เขาจะรับภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมก็จะต้องขึ้นอยู่กับโจทย์โจทย์จะกำหนดมาว่าอย่างไร โจทย์ตรงนี้เขากำหนดว่า เขาบอกปรากฏว่ามีผู้นำสิทธิ์รับหุ้นปันผลไม่เต็มหุ้นมาขอขึ้นเป็นหุ้นสามัญภายในภายในกำหนดคือภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบหุ้น ส่วนที่เหลือได้ยกเลิกในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ก็มีคนมารับไปเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหุ้นนะคะ เราก็จะเดบิต ใบแสดงสิทธิ์ ใบแสดงสิทธิ์ รับหุ้นปันผล นะคะอันนี้ให้สังเกตนะคะอันนี้คือสำหรับสองร้อยหุ้น นะคะใบสำคัญแสดงสิทธิ์จำนวนนี้คือเท่ากับสองร้อยหุ้น เพราะนั้น พอยอดของ ตัวนี้นะคะ เราก็ เราจะเข้ามารับหุ้นสามัญเขารับหุ้นสามัญไปได้ทั้งสิ้นเข้ามารับไปทั้งสิ้นคือหนึ่งร้อยห้าสิบหุ้น หุ้นละ มูลค่านะคะตามมูลค่า นั้น ก็ เดบิต ใบแสดงสิทธิ์รับหุ้นปันผล หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะนั้นหนูสังเกตมีอยู่ สองหมื่น เดบิตออกไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็จะเหลืออยู่อีก ห้าพัน ห้าพัน นั้นก็คือวันที่มีนาคมวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะ ยกเลิกละ ค่ะก็เดบิต ใบแสดงสิทธิ์รับหุ้นปันผลที่เหลือนะคะคือ ห้าพัน แล้วก็เครดิตเป็นบัญชี ส่วน เกินทุนจากเขียนเหมือนกันนะคะกับในบทที่ เก้า ส่วนเกินทุนจาก ใบ นะคะอันนี้ก็คือส่วนเกินทุนจากใบแสดงสิทธิ์นะคะหมดอายุการใช้นะคะหนูจะเขียนว่าหมดอายุการใช้หรือว่าหมดสิทธิ์การใช้ก็ได้นะคะ เอาละ นะคราวนี้ ก็จะขึ้นอยู่กับโจทย์จะกำหนดอะไรต่อมาให้อีกโจทย์กำหนดว่ามีกำไรสุทธิปีสองห้าหกหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แล้วก็จัดสรรกำไรสะสมอีกเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้น อันนี้นะคะ ครั้งหน้าค่ะเขาบอกว่ามีกำไรสุทธิมานะคะเท่ากับว่าหนูต้องโอนปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสม นะโอนปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสมอันนี้คือหลักเลยนะคะ เลย ออยอดเงินก็ตามที่ เขาให้มาเขาบอกมีกำไรสุทธิเท่าไหร่หนูก็บันทึกเท่านั้นคือแทนที่หนูจะต้องมาปิดบัญชีอีกเพราะว่าหนูเรียนมาจนตรงนี้แล้วเขาจะไม่มาให้หนูมานั่งปิดบัญชีอีกละ แค่กำไรสุทธิว่ามีเท่าไหร่เราต้องรู้ว่าถ้ามีกำไรสุทธิในรูปของบริษัทก็คือโอนบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสม ส่วนการจัดสรร คำว่าจัดสรรก็คือโอนบัญชีกำไรสะสมออก แล้วก็ไปตั้งเป็น นะคะตั้งเป็นกำไรสะสมจัดสรร จัดสรรเพื่ออะไรหนูก็ตามลงไปเขียนตามไปเลยกำไรสะสมจัดสรรตามกฎหมายนะคะ เป็นอะไรก็เขียนไปตามตรงนั้นนะคะ เพื่อเป็น ขยายกิจการเพื่อสำหรับถ่ายถอนหุ้นกู้เพื่ออะไรก็ตามนะคะหนูก็สามารถใส่ลงไปได้ตามนั้นเลยนะคะ ทีนี้อันนี้เขากำหนดเอาไว้นะคะว่าเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิตัวนี้ครูถือว่าเป็นขั้นต่ำนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิตัวนี้คือเป็นขั้นต่ำนะคะ ก็จะเท่ากับ เอ่อ เจ็ดพันห้าร้อย ถูกไหมคะ ใช่ไหมคะเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ถ้าสมมุติว่าสมมุตินะคะ ถ้าโจทย์ไม่บอกมาว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ถ้าโจทย์บอกมาว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่หนูก็ต้องตีไว้ก่อนว่าคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตามกฎหมาย ต่ำคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่านี้ได้ขั้นต่ำคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นข้อสองก็มีอยู่แค่นี้ นะคะข้อสองมีอยู่แค่นี้แล้วก็โจทย์ก็ไม่ได้กำหนดให้เราเอ่อทำอะไรอย่างอื่นอีกเลยนะคะ